ทุกคนครับนี่ตึกช้างเห็นไหม รถไฟฟ้ารัชโยธินเมื่อกี้รถไฟฟ้าผ่านทุกคน อันนี้ไปเกษตรนะแยกเกษตรนะเห็นไหมฮะ โอ้ยเบื้องล่างดูสิทุกคนคึกคักนะพระอาทิตย์เริ่มดอกออกมานี่จากห้องหรูนะฮะ Baan Kun Mhor Hostel เรานึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตึกช้างกับเกษตรมันไกลกันนะทุกคน เดิน ไม่กี่ร้อยเมตรนี่คือห้องหรูมากแต่โฮสเทลที่แบบทุกคนจะต้องเปลี่ยนคำว่าโฮสเทลเพราะปกติโฮสเทลจะเป็นแบบเมืองนอกอะเนาะมีหลายๆห้องเป็น bunk bed โทษที bunk bed ทุกคนแต่ว่าที่นี่มีห้องเดี่ยวด้วย ให้ดูอีกรอบหนึ่งจริงๆเมื่อกี้มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านไงกดปุ่มผิดทุกคนแต่ต้องรีบถ่ายเดี๋ยวไปกินอาหารเช้าข้างล่างนะฮะเราจะมีกาแฟรองท้องไปก่อนทุกคนดูห้องหรูมากเตียงนอนสบายโคตรเลยแล้วก็ทีวีเราปิดไปก่อนเดี๋ยวเราไปข้างล่างนะทุกคนจ้ะเดี๋ยวเราค่อยมานี่มีหมดเลยนะฮะมี Wi-Fi ไวมากแล้วก็มีที่ตากผ้ามีโต๊ะทำงานห้องน้ำสะอาดสะอ้านมีชงโต๊ะเห็นไหมทุกคนมีกล้องมีเรียบโอ้แบบเรียกว่าอุปกรณ์ครบครันสำหรับที่จะเป็นโรงแรมใหญ่ๆทั่วไปเขามีกันนะฮะบรรยากาศเลิศมากทุกคนเนี่ยรถไฟฟ้าวิ่งผ่านเห็นไหมมันจะแบบบังแสงอาทิตย์พอดีเลยทุกคนดูสิตื่นออกมา เลิศมากเหมือนอยู่บ้านไหมล่ะ เราก็จะเดินลงมาจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะเราลงมาข้างล่างเราจะเห็นห้องนั่งเล่นห้องรับประทานอาหารเช้าทุกคน นะฮะ นี่ฮะ นี่จ้า จะเป็นมุม ชิลๆมีอาหารเช้ากาแฟนะฮะ นี่เราชอบมุมนี้มากเลย คือจะมีมุม ซักผ้าตากผ้ามีมุมกาแฟมีต้นสักอุ้ยนี่ต้นสักสูงขึ้นมาถึงบนชั้น2ชั้นนี้เลยเหรอ เนี่ยบรรยากาศเรือนไทยนะจะว่าไปนะทุกคนจะผ่อนคลายนะฮะ เลิศมากเลยนั่งสบายสบายทุกคนตรงนี้เองเกษตรเมื่อก่อนเราจะนึกว่าตึกช้างอยู่ไกลเรานึกว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่ไกลปรากฏว่าพอมาวันนี้มาที่ Baan Kun Mhor Hostel เนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อคืนเนี่ยเราเดินไปฝั่งรัชโยธิน ประมาณ200เมตรนะฮะถึงสถานีรถไฟฟ้าก็เป็นเมเจอร์ละถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ก็เกษตรแฟร์เดินไปประมาณ800เมตรประมาณนี้นะฮะทุกคนไม่ไกลเลยเพราะว่าจะผ่านร้านรวงให้เรารู้สึกได้ว่ามันใกล้ ยิ่งมางานเกษตรแฟร์เดี๋ยววันนี้เราจะไปเกษตรแฟร์กันอีกดีไหมทุกคน นะฮะนี่บรรยากาศนะเดี๋ยวไปกินกาแฟเบาๆนะฮะ นี่สวยงามนะทุกคน ดูบรรยากาศกว้างๆโล่งๆดีนะทุกคนเนาะ โล่งๆนี่จ้าทุกคนอาหารเช้านะฮะแบบน่าทานมากเลยมีซีเรียลแต่อันนี้ซื้อจากร้าน Fresh Me เมื่อวานนะฮะทุกคนบรรยากาศเนี่ยฮะ แม่บ้านขยันขันแข็งอยู่ตรงนี้จ้า จริงๆแล้วเนี่ยนี่เป็นโฮสเทลที่3ในประเทศเลยนะที่เราไปมาแล้วเราประทับใจมากห้องเลิศบรรยากาศดีแล้วติดรถไฟฟ้าเดินไปเกษตรแฟร์เดินไปเมเจอร์เห็นตึกช้างนะตื่นเช้าขึ้นมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะนอนอิ่มเต็มที่ทั้งๆที่นอนดึกนะทุกคนนอนดึกตี 2ตี 3แต่เรารู้สึกว่าเรานอนอิ่ม มากๆเลยเดี๋ยวเราทาน อร่อยมาก ทุกคน เป็นบรรยากาศโล่งๆแบบนี้เนาะ เมื่อวานนะทุกคน เอาแล้วมันเตือนอะไรเนี่ย อ๋อเตือนเรื่องอ๋อมันกระพริบแดงๆในหน้าจอทุกคน เมื่อวานไปกินชาบูแลบมาซึ่งเดินไม่ไกลจากโฮสเทล Baan Kun Mhor เนี่ยไปไม่ไกลเลยเดินไปจะเห็นร้านรวงต่างๆเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นตลาดกินซ่า ตัวนั้นจะเป็นแกงใต้แต่เมื่อกี้สนใจข้าวขาหมูนะเมื่อวานอยู่ระหว่างทางก่อนจะถึงกรมที่ดินก่อนจะถึงชาบูแลบแต่ชาบูแลบเลิศมากเมื่อวานอยากจะกรี๊ดอยากจะบอกต่อว่าให้คนทั้งโลกมากินมาพักที่นี่แล้วก็ เดินหาของกินหาไปเมเจอร์ก็ไม่ไกลเลย500เมตร400เมตรเอง ตั้ง location 400เมตรอ่ะไปเมเจอร์เดินจากโฮสเทล Baan Kun Mhor เนี่ยเดินไปนะทุกคนเราจะได้รู้ทางแล้วก็ตรงนี้จะมีคอนโดอยู่ตรงข้าม คอนโดใหญ่ๆลุมพินีเซ็นทริกอะไรประมาณเนี้ย เมื่อก่อนเราเคยคิดว่า ตึกช้างจะอยู่ไกลจากเกษตรจะอยู่ไกลจากตรงเนี้ยเมเจอร์แต่จริงๆแล้วเห็นตึกกันเลยทุกคน เห็นไหมการเดินทางทำให้เราอะไรรู้สึกว่ามันใกล้ไปหมดเลยนะทุกคนดูสิ นี่ก็ไปเซ็นแม้แต่เดอะมอลล์งามวงวานนะ เดินไปตรงเนี้ยก็จะถึงงามวงวานถนนซอยที่64นะฮะข้ามเกษตรเป็นเกษตรแฟร์ทุกคนเราไปเลื่อนอะไรวะ นะทุกคนอุ้ยเลื่อนหน้าเห็นหน้าตัวเอง คือฉันจะไม่อยากให้ทุกตัวเองเอาเดี๋ยวก่อนสิอะไรเนี่ยโอ้ย โอเค นะเป็นอะไรที่เราไม่อยากจะให้ใครเห็นหน้าเพราะว่าเราไม่ใช่ดาราไงทุกคนนึกออกไหม <laughs> อันนี้อร่อย Fresh Me นมชานมของเขาอร่อยแล้วก็เรื่องมันไข่มุกนะ ไข่มุกแท้ๆนะ ไข่มุกไม่ปลอม ก็เดินไปจากโฮสเทลไม่ไกลจ้ะ Fresh Me ทุกคน เราก็ได้ยินเสียง ประสบนิกรก็คุยกันนะ
แต่ตอนนี้พอมันเป็นที่ซัก
ทำเลทองไงฮะที่นี่อ่ะเพราะว่าใกล้รถไฟฟ้ารถไฟฟ้าวิ่งผ่าน
ใช่พี่ พี่เชื่อไหม
หน้าห้องเลยทุกคน
พี่เชื่อไหมว่ามีคนติงเราถึงขนาดที่ว่า เสียงดัง
อุ้ยธรรมชาติเสียงดังตรงไหนรถไฟฟ้าวิ่งผ่าน
นอนไม่ได้เลยเนี่ยย้ายห้องให้เราด้วย
เหรอ เนี่ย complain แบบเนี้ยไม่น่ารักใช่ไหมคุณต้องไปอยู่ในป่าช้าจ้ะถ้าเกิดว่าอยากจะได้เงียบๆ
ใช่ น้องกายก็เลยกายเขาก็แซวว่าคนที่อยากนอนเงียบแบบนี้มันก็ไปนอนในป่าช้าไม่ได้
<laughs> <chuckles> ที่นี่เลิศมากจริงๆอ่ะเราอยากบอกต่อตรงในแง่ที่ว่าบางทีบางคนไงเขาจะมองว่าโฮสเทลเนี่ยน่ากลัวนะเขาบอกเขาไม่เคยได้ไปพักเขาบอกน่ากลัวแต่จริงๆนะไม่
แต่พี่ดีนะ บางคนเข้ามาตัวเกร็งอย่างนี้เลยนะด้วยความไม่เคยพักแข็งอย่างนี้เลยนะ
เหมือนเราอยู่บ้านและที่สำคัญมันมีห้องเดี่ยวห้องรวมห้องพักรวม
แต่พอได้มาอยู่มาเจอพวกหนูมาได้พูดคุยมาเห็นห้องมาเห็นบรรยากาศ
อา เขาจะเปลี่ยนทัศนคติใช่ไหมเออ
ยิ้มทีนี้อุ้ยถ้ารู้อย่างนี้มาพักตั้งนานแล้ว
ใช่ นี่ไปมา3ที่ดีทุกที่เลยนะ อันนี้ไม่ได้อวยนะ เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้ว่าที่ไหนดีไม่ดี แต่เราอะติดนิสัยไง นี่ไปมาเนี่ยก็จะบอกต่อ อย่างไปรีสอร์ทคลองสวนพลูไปรีโทบ็อกโรงแรมดีๆ5ดาวที่เราได้มีโอกาสไปพักนะ เราไม่ต้องบอกต่อก็ได้ เราไม่ต้องลงยูทูบก็แต่เราอยากบอกอะเราอยากบอกเรารู้สึกเรา
ใช่ บางคนนะเข้ามาเขาก็บอกว่าเห็นใน
<tsk> อยากบอก
YouTube มานะคะ
อย่างที่นี่อะ
หนูก็เลยอยากมาเห็นของจริงว่ามันเป็นยังไง
เออ
มีค่ะ
เนี่ยไปที่นอนเยาวราชโฮสเทล
อ่า
ก็เลิศแบบนี้เลยแต่มันบรรยากาศคนละทำเล
มัน
Iris Hostel ที่เชียงใหม่เห็นเปล่า
คนละสภาพแวดล้อม
เราไปที่ไหนที่ไหนเราประทับใจเราก็จะบอกซ้ำนะเราไปเนี่ยเดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าอาจจะไปชุมพรมีคนติดต่อมาไปสุพรรณเราก็จะพูดถึงที่นี่ได้อีกด้วยความที่เราประทับใจทรงจำเราไม่อยากแค่ว่าไปที่นั่นก็ลืมที่เก่าๆมันมีหลายๆที่ที่เราอยากให้คนไทยไปนะมันประเทศเราอะเราอยากให้ไปเที่ยวกันแล้วก็ชุมชนแล้วก็ได้กระตุ้นเศรษฐกิจนักท่องเที่ยวไปหาที่พักบางทีมันเดี๋ยวนี้มันแข่งกันเรื่องบริการ
กระจายออกไป อย่างพื้นที่สวน พื้นที่ส่วนเนี้ยค่ะ
อา
บางทีก็จะมีลูกค้าแบบว่ามาจากต่างประเทศอุ้ย you
เนี่ยเป็นพื้นที่
I แบบเคยไปโรงแรมแล้ว I ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะ
<chuckles>
ที่มันสามารถทำกับข้าวได้
ใช่ใช่ๆ
you ให้ I ทำกับข้าวได้ไหม
เออ
ห้าดาวยังไม่มีแบบ you เลย
เนี่ยเป็นแบบฝรั่งก็จะชอบแบบนี้อินเตอร์เมืองนอกเนี่ยเออ
ใช่เขาบอกว่าเดี๋ ยวเขากลับบ้านเขาจะไปบอกสามีเขานะแล้วก็ให้สามีเขามา
จ้ะ เห็นไหมเขาบอกต่อไงของแบบนี้ปากต่อปากไง
มาจากสเปนค่ะ มาจากสเปนมาจากเยอรมันมาจากอิตาลี
ดูบรรยากาศสิทุกคน
ป่ะเขา
แล้วเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตเห็นไหมนี่ก็เจอจากอินเทอร์เน็ตมันช่วยได้เยอะเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
นะครับมันช่วยได้เยอะเลยนะครับแล้วก็บอกต่อนะครับ
ข้อดีนะคะ
เห็นไหมทุกคนสิ่งดีๆ
ขอบคุณนะคะที่มาช่วยรีวิวเรา
เนี่ยเราจะบอกต่อก็คือเขาก็เรียกว่าการรีวิวถูกไหมครับเขาเรียกว่าการรีวิวไปนู่นไปนี่คือทุกคนมีสิทธิ์จะรีวิวหมดทุกคนในโลกใบนี้เราไปกินข้าวกินร้านอาหารไหนเราก็มีสิทธิ์ที่จะรีวิวให้เพราะคือการบอกต่อสิ่งที่ดีๆไงทุกคนจ๋าไม่ใช่หมายความว่าเราไปกินแล้วเราเสียตังค์ไม่ต้องมานั่งรีวิวให้เขาอีกประมาณอย่างงี้มันไม่ได้ไงทุกคนจ๋าถูกไหมครับมันเป็นการอวยกันไงถ้าอย่างงั้นถ้าเกิดว่าเราไปคิดแบบนั้นแต่นี่คือการบอกต่อสิ่งดีๆการประชาสัมพันธ์มันเหมือนกับเป็นอะไรกันการทำความดีเนาะเป็นการทำความดีที่จะบอกต่อกันนะครับทุกคนดูสิต้นไม้ นะฮะร่มรื่นข้างในจะเป็นแบบนี้
พื้นที่ตรงนี้ค่ะมันเป็นพื้นที่ส่วนกลางคือไม่ว่าลูกค้าจะพักห้องรวมหรือห้อง private เนี่ย
นะฮะดูน่ารักมากๆเลยนะครับ
เราไม่ได้อนุญาตให้ทานอาหารในห้อง
นี่จ้ะ เดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ดีกว่านะฮะจะได้เมมจะได้ลดลงแล้วก็เดี๋ยวได้ถ่าย นะฮะ คลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคน